หรือท่านต้องการที่จะครับท่านใกล้ที่ไหนสะดวกที่
ขยับ ซ้ายมาครับหมัด
เล่นกันเจ็บๆแล้วครับ
ขวาไปครับสองใจไปหน่อยครับเตะขวาไปเกี่ยวยกยังไงครับ ขวามาครับไปครับจากธนานิชาวหมัดขวาเตะขวาบวกไป ซ้ายมาครับ พลิกเหลี่ยมแล้วก็ล้มลงไป
เสียงแรงๆคืนครับเตะเข้าไปนี่ครับจับแล้วโต้มารุ่งเพชร เนี่ย30ยังแจ๋วครับ ซ้ายมาต่อยหมัดคืนถูครับ
เอาครับโดนแข้งขวาครับคืนด้วยครับเพชรบูรณ์ครับ มี
ครับ เตะขวามาจับครับรุ่งเพชรจับ
จันนิชาวครับ หมัดแรกกับ
ครับโยกหลบครับเติมกลับด้วยขวาเตะ ต่อยหมัดครับ
แทงเข่าขึ้นไปครับรุ่งเพชรต่อยลำตัวครับโยนเข่า
ครับ มาดูร่างกายวันนี้ครับไม่แผ่วไม่ยุบให้เห็น นี่ฮะผ่อนแล้วครับโชว์เก่าแล้วครับ แทงขวา
หมัดขวาครับ
เรียกว่ากลับบ้านกลับภูมิลำเนาของเขา
ครับ
ก็พยายามใช้สดบทเก่าแล้วแต่ว่าบทไม่อยู่เจอเก่าเอาอยู่
ต้องบอกว่าถือว่า ไฟนี้นี่
ภาคนี้ของเขาจะ ยืนระยะได้ไปได้
แฟนคลับเกียรติเพชรทุกท่านนะครับ
ครับ
ที่ติดตามรับ
ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ ขอให้มีความสุขครับรุ่งเพชรเพชรเจริญครับ31ยังแจ๋วแล้วครับ